สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน PremiumDrinks อยู่กันที่อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กับภารกิจในการแก้ปัญหาระบบน้ำใช้ภายในบ้าน ซึ่งหน้างานลูกค้าเป็นบ้านพักที่มาอยู่อาศัยเพียงอาทิตย์ละครั้ง โดยลูกค้ากำลังประสบกับปัญหาน้ำมีลักษณะขุ่น มีสี และส่งกลิ่นเหม็นอย่างชัดเจน จนไม่สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ ปัญหานี้มักเกิดจากการสะสมของตะกอน สนิม และสารอินทรีย์ที่ปนเปื้อนในน้ำ เมื่อใช้น้ำไปสักระยะหนึ่งจะเริ่มมีกลิ่นรบกวน และอาจสร้างคราบตามสุขภัณฑ์หรือท่อน้ำได้ วันนี้ทางเราจึงเข้ามาออกแบบระบบกรองน้ำที่เหมาะสมกับการใช้งานจริง พร้อมเลือกอุปกรณ์และสารกรองที่ตอบโจทย์ เพื่อให้น้ำที่ได้นั้นใสสะอาด และหมดปัญหาเรื่องกลิ่นอย่างแท้จริง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า หน้างานนี้มีขั้นตอนติดตั้งอย่างไร และจะช่วยให้ลูกค้ากลับมาใช้น้ำได้อย่างสบายใจอีกครั้งครับ หน้างานนี้เราเลือกใช้ถังไฟเบอร์กลาสขนาด ห้าสิบ ลิตรจำนวน สอง ถัง พร้อมเกลือ และเกจวัดแรงดัน หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ ในถังใบแรกบรรจุสารกรองแมงกานีสและคาร์บอน โดยแมงกานีสมีหน้าที่ช่วยกรองสนิมเหล็กที่ปะปนมากับน้ำ ลดปัญหาน้ำเป็นสีเหลือง น้ำขุ่น และคราบตะกอนในท่อหรือสุขภัณฑ์ ส่วนคาร์บอน มีคุณสมบัติดูดซับกลิ่น สี และคลอรีน ทำให้น้ำสะอาด ถังใบที่สองบรรจุเรซิน ทำหน้าที่ลดความกระด้างของน้ำ ช่วยให้น้ำไม่ทิ้งคราบขาว และยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน พร้อมติดตั้งระบบเกลือล้างเรซิน เพื่อคืนสภาพสารกรองให้พร้อมใช้งานต่อเนื่อง การเดินระบบออกแบบให้มีสองเส้นทาง เส้นทางแรก น้ำจากมิเตอร์จะผ่านเข้าสู่ระบบกรอง แล้วจ่ายตรงเข้าสู่บ้านทันที โดยไม่ผ่านถังพักและไม่ต้องใช้ปั๊ม ข้อดีคือ ในกรณีไฟดับ เจ้าของบ้านยังสามารถใช้น้ำได้ตามปกติ เส้นทางที่สอง น้ำจากระบบกรองจะถูกส่งเข้าถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ จากนั้นใช้ปั๊มอัตโนมัติสูบเข้าระบบภายในบ้าน เหมาะสำหรับการใช้น้ำในปริมาณมาก และรักษาแรงดันน้ำให้คงที่ การออกแบบแบบนี้ช่วยให้ใช้งานได้ยืดหยุ่น ทั้งในภาวะปกติและกรณีฉุกเฉิน มั่นใจได้ว่าน้ำสะอาดทุกหยดก่อนถึงมือผู้ใช้ครับ ก่อนส่งมอบงาน ทีมงาน PremiumDrinks ได้ทำการทดสอบระบบอย่างครบถ้วน เช็คแรงดันน้ำ การทำงานของปั๊ม และระบบกรองทุกจุด เพื่อให้มั่นใจว่าใช้งานได้จริง และน้ำสะอาดได้มาตรฐาน ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้เราดูแลระบบน้ำภายในบ้าน PremiumDrinks มีบริการทั้งเครื่องกรองน้ำดื่ม ระบบกรองน้ำใช้ ตู้กดน้ำหยอดเหรียญ และระบบ อาร์ โอ โรงงานผลิตน้ำดื่ม หากสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ และตัวอย่างงานติดตั้งจากหน้างานจริงทั่วประเทศครับ